สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนไปใส่น้องมวยมื้อนี้
สวัสดีป้าลุง ไปเลาะบ้านไปเลยป้าน้องว่าคิมไว้ได้ไม่ใหญ่
ได้ยินว่าน้องมวยเพิ่นอยากกินหวานปะลุงเอ้ย ไปรอลุ้นรอชมกันว่าเพิ่นสิไปเอาอีหยังไปเฮ็ดหวานปะลุง
ทางค่ะป้าลุง หัวมันบ่หวานก็เลยหาแนวมาเห็ดหวานกัน
วางเที่ยงนี่ปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็ไปเฮ็ดรถมาปะลุง เฮ็ด เฮ็ดอันตีนมันหั่นแหละ
มาหอดเจอหยัง
มาฮอดพอดี <laughs> เมียว่าเบิดหลายเกินปะลุงเอ้ยเมียหาย ก็เฮาก็เพื่อความปลอดภัยเมียและลูกหั่นแหละปะลุงเอ้ยได้ยินว่าสิเมื่อบ้าน ปัดมาเบิ่งอีกข้างหนึ่งปะลุงเอ้ย
เป็นอีกตรวจสอบบุงบ่ขาด
ยังมีอีกข้างหนึ่ง เป็นคือกันปะลุงเฮากะ จักแนวใดเมียว่าจากเมื่อบ้านเฮาอย่าบัดจากหยุดปะลุงบ่อยากเมื่อเพราะว่า มันเสี่ยง เสี่ยงแนวใดเสี่ยงขี่รถแหละปะลุงเอ้ย ย่านตีนมันเนาะ อย่าตีนมันแตกมันหยังเฮากะ เฮาบัดคนบ่เป็นบ่ชำนาญ
กำลังออกรถมาใหม่ๆปะลุง บ่ <laughs> บ่ทันได้น้องมวยบ่ทันได้ขึ้นนั่งจักเทื่อซ้ำ
เบิดเงินไปหาหกพันแล้วบ่ <laughs> เปลี่ยนจากเรื่องยุ่งๆหรือว่าก็ เปลี่ยนจากความที่บ่สบายใจมาหาแนวกินกันดีกว่าปะลุงเอ้ย เบิดกระสร้างมาเนาะเพื่อความปลอดภัยเมียและลูก
โอ้ยหมูมองนับตัวเตี้ยๆนี่ล่ะ
ป๊าดเพิ่นว่าหมากม่วงปะลุงมาเบิ่งดู อุ้ยต้นเตี้ยๆนั่นปะลุงเอ้ย น้องมวยพาลุยมื้อนี้ เพิ่นพามาเลาะบ้านปะลุงเอ้ย ระวังจะตกเด้อ
ป้าเถอะ รีวิวสวนขอรีวิวสวนหน่อยได้ไง มามาใส่บักอื้อ
เจ้าของเพิ่นปะลุงเอ้ย พู้นแหละนั่งจนเถอะอยู่
สบายดีพี่น้องป้าลุง
มาบุกสวนมื้อนี้
เออ ปิดไว้ปิดเกะปิดไว้หมดแหละ
เออเพิ่นปิดไว้แล้วปะลุง
กระดาษปิดไว้ได้น่ะ
บางคนก็สิขออนุญาตไปเบิ่งสวนเพิ่นแล้วก็สิมาเอาเพิ่นปิดไว้แล้วว่าซั่น ไปเบิ่งกันเลยปะลุง ป๊าดปะลุงเอ้ย หมากอื้อเพิ่นเอาแนวมาแต่ไสเนาะอันนี้ มันสมาเกินแท้นี่ ป๊าดเป็นถูกแบบเลยบาทนี่ ผู้ สังเกตปะลุง อันนี้หมากอื้อปะลุงเอ้ย ป๊าดร้อนอยู่บาดนี่ ผู้ มักอื้อปะลุงเอ้ยสังเกต ขนาดเลย อันนี้คือซีเมน สุกแน่แล้ว ไปเบิ่งกันเลยปะลุงน้องมวยกำลังต่อรองราคากัน มาเบิ่งกันเลยปะลุงเอ้ย เพิ่นกำลังต่อรองราคากัน
มันก็หน่อยหน่อยๆนี่แก่หน่อยนะไรเฮ้ย้
อุ ยหมากอื้อน้องมวย
มาอื้อ
ป๊าดสมลายแท้นี่ปลูกเองบ่นี่
ปลูกเอง
ป๊าด ขนาดเลย
ตัวนี้ขายได้ไรสัญญา
อุ้ยน้องมวยกำลังเลือกปะลุงเอ้ย มีราคาได้แน่นี่
อืม
ชำนี้เท่าไรเนี่ย
ท่านท่านกะท่านถึงน้อย อืม
หน่วยสามพัน
หน่วยหนึ่ง สิบบาทปะลุงเอ้ยเมื่อกี้นี่
วันนี้นี่หน่วยหาบ่
อุ้ยหน่วยสิบบาทตัวนี้หน่วยสิบห้าบาทนี่
หน่วยเท่าไร
เศร้าหรือว่าหาพันเนาะ
เท่าไรอีกหน่วยหา
เพิ่นมาเลือกเต็มที่ปะลุงน้องมวยมื้อนี้ จมสองสามมื้อเลยอยากกินว่าซั่น
ก็แม่นเนาะ มันเป็นไง
ก็เลยบ่ได้กินซะบ่าวขวัญ
ยังยังจะพอยังไม่ทันได้ซีมเลย
อืมก็จะคล้องกัน
นี่คนทางนี้แม่นะ
พอดีบ่าวขวัญไปเฮ็ดเส้นเพิ่นก่อนมื้อนี้ ก็เลย พาเพิ่นมาซื้ออ้อยเพิ่นปะลุงเอ้ย
สองหน่วยเนาะ หน่วยหาพันนี่แหละ
เพิ่นงอนเฮา
เอามาเงิน
นั่น บ่งอนปึบขอเงินปรับ
เงินก็เงินพอใหญ่แล้ว
ข้างข้างเดียวบักนาวได้ไปเบิ่งก็ไปรีวิวเบิ่งบัก
ว้าโถ
ป๊าดหมากนาวน้อง
นาวต้นใหญ่
มีแต่สวน
มวย
อืม
มีแต่อะไรมาก
บัก
เบิ่ง
ใหม่
นาว
ไปน้องมวยไปเบิ่งดู
อืมไปเบิ่งเบิ่งบักนาว
จะหน่อยจะมาเอาเนี่ย
เดี๋ยวมาจะจ่าย
อืม
ไปเบิ่งหมากนาวเพิ่นปะลุงเอ้ย
บักนาวกับไผต้องการหน่วยกับหน่วยละพันกีบ
หน่วยหนึ่งห้าบาทปะลุง ไผต้องการก็สั่งเพิ่นได้ปะลุงเอ้ย
อืมมันกัน หน่วยละสิบ <laughs> อันนี้หน่วยละหน่วยละพันกีบ
ป๊าดยอดข่าอันนี้
คือสมาลายแท้นี่
ปุ้ย ขนาดเลย
เออระบักออกหมดเนาะ
กำลังขึ้นบาทนี่
บักออกหมดแล้วมันน่ะบ่เฮ้ย
อันนี้ ปาดเครื่องปลูกของพังเพิ่นปะลุงเอ้ยหมักนาว
มะนาวบ่ลูก หน่วยละพัน
หน่วยละพันกีบ
ว้าเพิ่นมีแต่ยอดขาเฮ้ย
น้องมวยผู้สะออนแห้ง
ว้ายอดขาจีกันอยู่
ไปได้น้องมวย
ลายก็คงไม่ใหญ่ปะลุง
ลายก็ของเงินไม่ใหญ่นะเฮือนนะบ่
แน่ เพราะไม่ใหญ่นะมันขึ้นโคนแล้วมันสิบอนยอดมันสิบ่มี ต้นบักสมิก็มี
เสียดได้กินมื้อแรง
ว่าอย่าเฮ็ดเจ้า
หึ
สิเฮ็ดได้อยู่เจ้า
หวาน ของ
คือสิหนึ่ง
พานๆนั้นมันบ่แซ่บ
คือสิหนึ่งที่ธรรมดานี่แหละค่ะ
สำหรับบ่าวขวัญปะลุงเอ้ยบ่าวขวัญน่ะ บ่กินหมากอื้อเพราะว่า เราบ่มักแต่ใดมาปะลุงหมากอื้อแต่ว่าน้องมวยกับยายกับพ่อใหญ่เพิ่นกิน
ส่วนตัวส่วนตัวน้องมวยนี่ปะลุงเห็ดเห็ดเป็นหวานแล้วก็หอยค่ะเห็ดหวานเย็นแซ่บ
แต่ว่า ส่วนเราน่ะบ่กิน อืมเพิ่นเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า แต่สำหรับเราบ่กินปะลุงเราบ่ เราบ่กินเราปวดหัว
ป้อนข้าวลูกละ
เพิ่นกำลังเลือกให้แล้วปะลุงเอ้ย ไปเอาหน่อยได้น้องมวย ให้เพิ่นเลย อืม <laughs>
พี่กายเนี่ยกลนออกหมดบริมีแล้วหัวมันน่ะ
วิธีปลูกข่าของเพิ่นปะลุงเอ้ย
ห้ากับปีเดียว
ตัดบ่ตัดแล้วเอาขี้แกะมาใส่
อืม เดี๋ยวมาทม ขุด
ตัดแล้วแล้วก็เอา
หัวขายพี่กายเนี่ยนะพี่กายเนี่ยขายหัวเป็นโลปีนี้
เพิ่นขายอั่น
ก่อนว่า
เพิ่นขายหัวข่าเป็นโลปะลุงเอ้ย
รับระบาด ขายรับระบาด
อืม ลำบาดนี้ตัดออกเบิดแล้วมันยอดมันขึ้นได้บาดนี้ จักหน่อยก็ขายยอดอีกแล้วนี่ ป๊าดเพิ่นดูขนาดปะลุงเอ้ย
ขายทุกอย่างบ่ได้ขายแต่ใบ
ได้ขายทุกอย่าง
บ่ได้ขายแต่ใบมัน
น้องมวยนี่ นอนบ่หลับรถเมื่อนี่อาย <laughs> เฮาก็สิได้กลับกันแหละปะลุงเอ้ยพาน้องมวยเพิ่นมาซื้อ หมากอื้อเพิ่นอยากไปเฮ็ดหวานเพิ่นว่า บ่ขวัญก็ตามใจเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เบิดไปหลายแล้วปะลุงเอ้ย เบิด สี่ห้าพัน เนาะ สี่ห้าพัน มื้อนี้ เพิ่นน่ะงอนเฮาแต่ ตอนเที่ยงปะลุงเอ้ย นี่เพิ่นถามเฮาว่าเบิดเท่าไหร่บ่ขวัญแล้วว่า เบิดอยู่ สี่พัน สี่พัน บาทเนาะ น้องมวยหากะสิมาปะนำกันนี่แหละปะลุงเอ้ย อีกอย่างเฮาก็ เพื่อความปลอดภัยลูกและเมียหั้นแหละ เลยอยากเฮ็ดให้มันดีให้มันงามแบบว่า มัน กันไว้ก่อน เพราะว่าเฮาก็ซ่อมแปลงรถอิหยังเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นปะลุงเอ้ย อ้าปะลุงเอ้ยมาฮอดแล้วน้องวาคิม ไปได้ลูกหือโอ้ยดูดนมอยู่กับยายบุญรอดปะลุงเอ้ยเป็นอะไรยายบ่ได้ให้บ่ บ่ว่าซ่าน สังเกตหน้าตาเพิ่นปะลุงเอ้ย เพิ่นสิเมื่อสมมา
เนี่ยสม
แม่ของน้องมวยกับพ่อน้องมวย พาลูกเมื่อสมมา สงกรานต์ปีใหม่เนาะปะลุง พาเพิ่นเมื่อยามหั่นแหละ ไปได้ลูก แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่ล่ะ เอ
โอ้พลังหน่อย
้ยน่ะ
พลังหน่อยมานี่วะ
เพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็ความแล้วปะลุงเอ้ยหาก็ความ
เมื่อเช้านี่ความได้แล้วได้ไหมเอ่ย
หาก็ความได้แต่ว่ายกขานี่บ่อยากขึ้นเพิ่นยกขาบ่อยากขึ้น โอ้ยปะลุงเอ้ย <laughs> หน้าตาหั่นนะจักคือผู้ใดแหละปะลุงเอ้ยครับเปลี่ยนแล้วตีนหนึ่งย่างอีกตีนนี่ปะลุงชาปะลุงเบิ่งเนาะมีแต่เล็กออกมานี่ปะลุงเอ้ยอันตรายเห็ดแนวหนึ่งกับยำสั้นแล้วแนวหนึ่งมีแต่แนวปะลุงเอ้ยเฮาก็ได้แต่ว่าคางนี่เปลี่ยนเป็นเรียบร้อยเนาะแล้วแล้วก็เบิดคางนี่เบิดอยู่ สองพันห้าร้อย ปะลุงเลยคางนั่นเนาะก็สิเบิดอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ว่าน้องมวยว่าให้เบรกไว้ก่อนปะลุงเอ้ยก็คือสิบ่ได้พากันเมื่อบ้านดอกบาดนี้เพิ่นว่าเบรกเมื่อก่อนเพิ่นว่าเบรกกับเบรกน้ำเพิ่นซะเพราะว่าฮอนนี้ก็สมาพักควรแล้วปะลุงเฮาก็พาน้องมวยเพิ่นไปซื้อมังอื้อเนาะหรือว่าง้อเพิ่นนั่นแหละเพิ่นง้อนเฮามือเว้นนี่หลังจากที่เบิดเงินไปหลายเติบ สี่พัน บาทปะลุง สี่พัน กว่าจะได้ก็พอกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญคือเก่าปะลุงพอกันโอกาสหน้าสบายดี